เวฟนะครับผม
Have rolled up to it in fantastic numbers.
อ่าวันนี้ขอแก้มือกับเวฟหน่อยเวฟป่าอาสยามนะครับปฏิบัติ
See the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
โอ้โห จะติดอีกครับผม
It has been bumper to bumper.
พรุ่งนี้ตอนไหนนะ พรุ่งพรุ่งนี้ ก็อืม
The traffic has been extraordinary. Shoots! Oh, that is rather wayward.
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
น้องหนึ่งนะครับผม น้องหนึ่งคิวเจ็ดนะครับผมน้องหนึ่งนะ แน่แน่เสียงคนๆนะ <laughs> พรุ่งนี้ตอนไหนนะครับผมพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มา stream ประมาณสองทุ่มนะครับผมน้องชายนะพรุ่งนี้มา stream ประมาณสองทุ่มนะครับผม
Cristiano Ronaldo.
สองทุ่มนะครับ
Shula.
พรุ่งนี้มา stream ประมาณสองทุ่มครับจ่ายติดไปครับให้อิเนต้าเอต้าวิลล่าขอวิลล่านำทางอืม
João Cancelo. Maradona plays it forward.
พรุ่งนี้มาประมาณสองทุ่มนะครับผมพรุ่งนี้สองทุ่มนะ
Now it's Forlan.
สวยครับ
More than happy to take the muscular approach.
เอ้า โอ้โหหลุดเฉย
Forlan. Who's ball? Who's going to get there?
พรุ่งนี้ประมาณสองทุ่มนะผมพรุ่งนี้วันเสาร์มาประมาณสองทุ่มโรนโดครับโรนโด
Iniesta tries to get it forward quickly.
ขอตอเลส เห็นแล้วตอเลสกระชากไปตอเลสจ่ายขึ้นหลังก่อนแล้วกันนะครับ
Roberto Carlos.
อืม
Has ruffled a few feathers, but well dealt with.
ฮ่า ฮ่า ผมจะไปเป็นคิวแรกให้ได้เลยโอเคครับผมน้องชายอ้าว โอ้โหติดดีครับ
The through ball is intercepted.
อ้าวลูกนี้ ไปครับเสร็จวอลลันหรือเปล่าวอลลันโอ้โหลูกนี้
He's through. Going for goal! And the follow-up.
ได้ครับผมน้อง พานุพงศ์นะครับผม
Oh, he's really drilled it.
พรุ่งนี้ไปไหนมาครับผมอ๋อพรุ่งนี้น่าจะไปทำทำโอนะครับผมน้องชายนะอ่าครับผมพรุ่งนี้ทำทำงานนะครับผมตอนนี้คิวสามครับผมน้องชายนะผมน้องหนึ่งนะน้องหนึ่งตอนนี้คิวสามนะครับผม
That's a poor kick by the keeper. He's just given it straight back.
พรุ่งนี้ทำงานนะครับผมพรุ่งนี้ก็ทำงานเลิกห้าโมงนะครับผมพรุ่งนี้ทำงานเลิกห้าโมงโรนโดโรนโดสวยครับไปแล้วลูกนี้
Maldini. Cafu does well to read it and intercepts.
โอ้โหลูกนี้จ่ายไม่ได้ครับจะให้กาก้าตอเลส
Rijkaard.
ไหลแล้วตอเลสต้องไหลแล้วตอเลสต้องไหลต่อไปคิวที่สี่นะครับผมน้องหน่องนะครับผมน้องหน่องนะครับคิวที่สี่น้องหน่องนะครับแล้วก็พี่ใหญ่แล้วก็
Third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
ต่อด้วยน้องนัทแล้วก็น้อง หนึ่งน้อง น้องเลียงนะ ครับผมน้องเวียงแล้วก็น้องฟิวครับผม
It's got through.
ฟอรันเรียบร้อยครับลูกนี้บอกเลย
He's searching. It's Forlan!
เล่นด้วยครับผมน้องจิรพัฒน์นะ ครับผมจิรพัฒน์นะครับ
There is the breakthrough.
ได้ครับผมน้องจิรพัฒน์นะครับผมจิรพัฒน์ได้
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
น้องจิรพัฒน์ฝากกดติดตามด้วยนะ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to the shooting stance.
ครับผมน้องจิร พัฒน์แล้วก็คอมเมนต์ คิวที่สิบ คิวที่สิบมานะครับ ผมพร้อมชื่อเล่นนะครับ
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price, deserved it.
น้องจิรพัฒน์ บอกชื่อเล่นด้วยนะครับแอดมินจะได้เรียกถูกนะครับผม
Deadlock broken.
โอ้โหลูกนี้
It's one nil.
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
บอกชื่อ เล่นมาด้วยนะครับผมจะได้เรียก ถูกนะครับน้องจิรพัฒน์นะ
he's always the number one contender, and he's done it again.
ครับ จิรพัฒน์หาดขุนทนนะครับผมหาดขุนทดนะครับ น่าจะเป็นโคราชหรือเปล่าครับหาดขุนทดนี่
Good save, he got a decent fist on that.
ครับเจรัดเจรัด ไปสวยต่อวิระวิระจ่าตอเลสโอ้โหลูกนี้
And it's Cancelo. Yeah. It's a brilliant interception.
เอาคืนน้องเวฟไม่ได้วะ
Maradona.
ไม่ปรับนะ ครับผมน้องชายนะครับผมไม่ปรับนะครับผม
He can't find and still behind. Can they make something happen now?
ไม่ปรับนะครับเล่นปกติเรานะครับผมเล่นปกติเรา
He gets past his man.
เล่นปกตินะครับพอดีเพื่อนเราเผื่อเพื่อนเราหยุดอะไรโอ้โหเรียบร้อยครับ
Forlan. Oh, shooting chance! Sticks it away! And they're at it again
เผื่อเพื่อนเรานะครับเผื่อเพื่อนเรา
in double quick time.
ต่อเวลานะเผื่อเพื่อนเราต่อคิวนะครับ จะได้ไม่นานกับเพื่อนนะ
Oh, high quality goal, lovely first touch, sumptuous second.
ครับผม stream stream เพจนี้เล่นกับคนดูนะครับผมและเราก็ต้อง ให้น้องๆคนดู
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
เล่นกันได้ หลายๆคนนะครับผม
Well, that has changed the dynamic somewhat.
ขอบคุณนะครับผมสำหรับการรับ ชมนะครับวันนี้การเข้า
No doubt as to who has the momentum here now.
มา
The only doubt is how many is coming.
โอ้โดนไปสองเม็ดแล้ววะ โอ้บอกเบาๆด้วยนะโอ้โหน้องเวฟบอกเบาๆด้วยนะบอกน้องเวฟเบาๆด้วยโอ้น้องเวฟไม่เบาเลยอือหือ
Cafu, forward it goes. Forlan, up for the header!
อ๋อเลยโดนเวฟยิงแล้ววะ ขอบคุณนะครับผม สำหรับการติดตามเพิ่มหนึ่งคนนะครับมาอีกหนึ่งคนนะครับขอบคุณนะครับ
Already they're looking to run away with it.
Looking back at that, that's how
โอ้โห หัว แดงเถือกเลยว่ะ
The first half is done.
as easy as one, two, three.
สามศูนย์ไปแล้ว นะครับผมสามศูนย์ไปแล้ว
Really has been that straightforward halfway through the match,
ขอดู ทีมไปส่องทีมน้องเวฟหน่อยแล้วกันนะครับผม
they suggest not much will change in the second half.
นี่บอกเลยว่าตึงนะครับผม ดูมีเกฟอร์รันครับโอ้โหเดบิกแบ็คแฮมมีครบเซตครับผมบอกเลยว่าครบเซตนะ สายตึงแล้วครับผมนักแข่งเรานะครับผมถือว่านักแข่งเราเลยนะครับ กาก้าไว้ก่อนนะครับกาก้าไว้ อยากเอานะลูมนะ เอานี้ก่อนก็ได้ฮะ ขอบคุณนะครับผมวันนี้สำหรับการติดตามมาเพิ่มหนึ่ง หลายคนอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับผมสำหรับน้องเวียงก็ส่งดาวสี่สิบดวงนะครับผมวันนี้น้องชายเรานะครับผมขอบคุณนะ
The action is back underway.
ครับ เอตาครับเอตา
So, forty-five minutes to turn it round.
โรโด โรโดชิกไปกากะ อือเจลาด โหเจลาดลูกนี้
Gerrard.
สวยครับยังบล็อกได้
Messi.
มาที่โรเบโตหรือว่า สวยครับไปครับอิเนต้าสวยครับอิเนต้าลองโรนัลดิโญ ไปครับอิเนต้าโรนัลดิโญฟาวคอนครับโอ้โห
Ronaldinho. Yeah, he's pulled him up for that challenge.
หนึ่งสองกันไปฟาว ไกลเกินนะครับลูกนี้น่าจะยิงไม่ได้นะไกลเกินไกลเกิน ลูกนี้ชิงให้ โรนัลดิโญ่ดีกว่าครับ โอ้โหโรนัลดิโญ่
Ronaldinho.
โอ้โหติ๊กตอกมานี่ถึงกับกระตุกเลยนะครับเน็ตเนี่ย
Ronaldinho really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
โอ้โห ติ๊กตอกมาดอกเดียวเน็ตกระตุกเลยนะครับบอกเลยว่าเน็ต
Whistle's gone, that's uh, foul.
กระตุกตึงเลย
Checks on the touchline. A change about to occur. Forlan being applauded off here, having made a sizable contribution.
เอาจิบหายแล้วฮาแลนด์ลูกนี้ฮาแลนด์ มาครับ
I think he's put in a good shift, and, and their fans appreciate that.
ฮาแลนด์มา โอ้โหลูก นี้เรียบร้อย
I think you can feel
ครับโอ้โหฮาแลนด์มา
Has a pop! In it goes! Yet another goal in an awesome performance!
โอ้โหโดนไปสี่เม็ดแล้ว ครับ
They are in complete charge!
จีแก้วแก้มือกับน้องเวฟไม่ได้สักทีเลยนะครับผมคู่นี้
He's going to be pulled back for that one. No surprise, that's a booking.
ฮาแลนด์ก็โดนเหลือง ไปดิครับถ้าแบบนี้นะครับผมฮาแลนด์เรา
Well, what goes through a player's head at times like that is a mystery to me.
ฮาแลนด์ เสียบนะครับผม กี้ โอโต้คาร์ลอสครับคาร์ลอสโอ้โหอิเนต้าจ่ายเสียครับ
Roberto Carlos
จะให้อิเนต้านะผมลูกนี้มาครับ
Dinks one in. Good ball. Uh, ball needed to be better there.
สวยโอ้โหโดนโดนฮาแลนด์ออกชิบหาย
That's a wasted chance.
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
Going through. Hits one! He scores!
น้องหน่องนะครับผมน้องหน่องเตรียมตัวนะครับน้องหน่องอยู่ไหมเอ่ยนะ
Contest no more
ครับ
nothing short of utter humiliation.
น้องหน่องเราเตรียมตัวนะครับผมน้องหน่องเรา
Yeah, by the looks of it, there may be still more to come.
โอ้โห จ่ายเข้าในไม่ได้ครับผม
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
ปรับฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
I'm not sure they can gather themselves. That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for a back heel.
ฝากติดตาม ด้วยนะครับผม น้อง เอ ซี นะครับผม เอ ซี
Beckham.
สวยครับ อยู่ครับผมน้องห น่องนะครับผมน้องหน่องเต็มตัวนะครับผมน้องหน่องเรา
Oh, some tackle that. Nothing wrong with that tackle.
โอ้โห เรียบร้อยว่ะ
All won cleanly. Messi!
เดี๋ยวเข้าเกมรอนะครับผมขอชื่อเกมด้วยนะครับผมน้องชาย ขอ
Just another one to add to what has already been an incredible haul.
ชื่อ เกมด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะได้เดี๋ยวแอดมินจะได้เข้าไปรับ ถูกนะครับผม
It's part of the game, Peter.
น้องชายนะครับผมน้องหน่องนะครับผม
It has to get ruthless. Sympathy just doesn't play a part.
น้องหน่องบาเยิร์นใช่ไหม
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
โอ้โหหกศูนย์ไปแล้วครับผม หกศูนย์ไปแล้วบอกเลยว่า อ้าวฮาแลนด์อีกแล้วครับ
There could be more on the way.
He's left his man.
ไม่เป็นไรครับเราต้องยอมนะครับผมเพราะว่าน้องเวฟเราสายแข่งนะครับผม
Oh, he's tripped him right on the cusp of the penalty area. No, the referee's judged that the offence took place outside the area.
รางวัลที่หนึ่งที่ สองที่สามก็ รับมาหมดแล้วนะครับผมน้องเวฟ เรา เราต้องยอมรับ
Chance here.
นะครับฝีมือเราไม่ตึงเท่าน้องเวฟนะ
What can they make of it? Oh, impressive strike.
<laughs> เครื่องซักผ้าหาแลกกาก้านะครับผมโอเคครับผม เอ ซี นะครับผม เอ ซี น้อง เอ ซี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผม
It is a poor kick by the keeper.
จะได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผม
Been intercepted.
ไปครับโอ้โหตอเล สลูกนี้โอ้โหตอเลสไม่น่าพลาดเลยครับ
And it's played forward. Timely intervention.
เรียบร้อยไปดีครับ
And the finish! They've scored!
ขอบคุณนะครับผม น้องเอซีสำหรับการ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
ติดตามนะครับผม
They really commit forward with numbers too. It was all very well drilled.
อือหือจ่ายไปไหนครับผมโรนโดโรนโดจะชิงให้ตอเลสนะครับ
Beckham.
อย่างน้อยไข่แตกมากับนักแข่ง
Beckham
เราก็ภูมิใจครับโอ้โหเอาอีกแล้วกู
goes looking. Filippo Inzaghi.
โอ้โหเรียบร้อยครับ
Real chance! Taken with style!
เดี๋ยวเดือนกุมภาเจอกันครับผม เดือนกุมภาเจอกันเต็มรูปแบบนะครับเดือนกุมภา
A pile of misery.
เรา
He's not played the ball, that's a foul. Now then, what's happening here?
เดี๋ยวเดือน กุมภาสตรีมเปิดหน้านะครับผมใครที่อยากเห็นหน้าแอดมินก็เตรียมตัวไว้นะครับ
He is already on a yellow.
ตอนนี้นะครับผมตอนนี้คิวสามนะพี่ใหญ่นะครับผมพี่ใหญ่คิวสามนะตอนนี้นะ โอ้โหประตูหัวแดงเถือกทั้งสองตัวเลยนะบอกเลยว่า
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
มา ต่อกันสั้นๆ หน้าประตูดีครับขอสอง ขอสองนะครับผม
The referee's seen the board, and he's going to allow a double change to go ahead now.
ครับผมโอเค ครับพี่ใหญ่ ครับผม
João Cancelo.
สวยครับ
It's Cristiano Ronaldo.
โอ้โหลูกนี้จะหลุดโรนโดแล้วครับ
And he's there to cut it out. Hoists it forward.
มาดิครับโอ้โหไปหลุดเฉยครับ ลูกนี้แมสซี่จ่ายออกหน้าไปครับสเตเกนต้องมาแล้วสเตเกนเอาโห เรียบร้อยครับบอกเลย
It's a big chance! They've done it!
เห็น เบื่อแล้วครับ
This is as ruthless as it gets.
โอเคครับผมน้องชาย
Listen, when you're on an invitation to improve your goal difference,
เห็นเบื่อแล้วเหรอ ตายแล้ว ครับ
why ease off?
เดต้าเดต้าต้องเปิดบอมไปแล้วครับโอ้โหบอมบ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
อมขึ้นหน้าไปติด ดีครับ วิล่า ครับวิล่า มองแล้ววิล่าจะจ่ายทะลุช่องไปไม่ติดได้ครับอืมตรงนี้
Just needed to be better than that, and he knows it.
อ้าว เรียบร้อยแมสซี่หรือเปล่าครับเรียบร้อยแมสซี่ ป่ะโอ้โหเรียบร้อยครับ
He's played it through. Oh, he's and Messi! Really well taken.
แม่น้องแม่น้องพีน้องฟูนะครับผมสวัสดีครับผม
Still they continue with the onslaught.
Well, I think we've gone past humiliation now. This could be doing some real psychological damage.
มาครับโรนโดโรนโดจ่ายไป ถือ ช่วยครับ
No doubt as to who has the momentum here now.
เจอละ ยิงเลียดไปโอ้โหลูก
The only doubt is how many is coming.
นี้ไม่มา ครับผม ขอบคุณนะครับผมหยอกหยอกครับพี่ชายฮ่าโอ เคครับผมน้องชาย
No, it's wide.
<laughs> โอ้หมดเวลาว่ะโดนไปเก้าหนึ่งอะครับ
Added time is up,
สงสัยคู่นี้น่าจะ
and there goes the whistle.
คู่นี้น่าจะได้ลง
Uh, the scoreline doesn't tell the whole story.
YouTube นะครับคู่กับน้องนัทเนี่ยยิงแอดมินเยอะเกินนะครับผม
They were outclassed in every possible way. The final thoughts?
ยิงอะไรขนาดนี้ <laughs>
So it's better
จริงๆว่ะ